ใหญ่นะครับมีการจัดเสวนาเนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีการก่อตั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ประเด็นที่หยิบยกมาพูดคุยในวันนี้ก็คือภัยคุกคามป่าไม้และสัตว์ป่า ที่มีผลทำให้ทรัพยากรบางส่วนถูกทำลายไป ปัจจุบันก็พบว่ายังมีพรานป่าและชาวบ้านบางกลุ่มฝ่าฝืนกฎหมาย ลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ตัดไม้ เวทีเสวนาเห็นว่าการใช้เทคโนโลยีและการออกลาดตระเวนเชิงคุณภาพ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้งานอนุรักษ์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังเห็นตรงกันว่าภารกิจของผู้พิทักษ์ป่ามีส่วนสำคัญอย่างมาก ที่จะช่วยลดภัยคุกคามจากภายนอก แต่ว่าปัจจุบันนี้ติดปัญหาเรื่องการปรับลดงบประมาณทำให้บางอุทยานต้องจำใจเลิกจ้างหรือปรับลดพนักงานลง ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม่เพียงพอ อาจจะเป็นช่องว่างทำให้กลุ่มพรานป่าลักลอบเข้ามาทำลายทรัพยากรธรรมชาติได้สะดวกขึ้น
ของรัฐบาลเนี่ยน่าจะไปมุ่งในเรื่องของการพัฒนาการปรับปรุงโครงสร้างขนาดใหญ่ก็ทำให้มิติมุมมองในการที่เขาจะใช้งบประมาณเนี่ยอาจจะไปไปให้ความสำคัญกับมิตินั้นแต่ว่าลืมไปในขณะเดียวกันเรื่องของทรัพยากรของเราไม่ว่าจะเป็นผืนป่าสัตว์ป่านะครับมันล้วนแบบผมผมถือว่าเป็นฐานชีวิตที่สำคัญของของคนไทยทุกคนแล้วก็คนทั่วโลกด้วยเหมือนกับมันอยู่ใกล้ก็ลืมไปนะครับแล้วทำให้เรื่องของการที่จะพิจารณาในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยมันลดลงแต่อยากที่จะ ให้ประเด็นเหล่านี้นะครับไปถึงกับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยเฉพาะรัฐบาลกลางเนี่ยว่าทำไงที่จะมีการพิจารณาเรื่องนี้
บทสรุปในเวทีเสวนาเสนอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าบังคับใช้กฎหมายขั้นสูงสุดกับผู้กระทำผิดเพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามทุกรูปแบบ และการให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วม หรือรวมกลุ่มกันเป็นเครือข่ายก็จะเป็นอีกส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยกันสอดส่องขับเคลื่อนงานอนุรักษ์ให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคต มาดูปัญหา